มาแล้วค่ะ แคปหมูเบรกแตกกินกับส้มตำอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อืมอร่อยจริงครับกรอบด้วย
แม่ค้าสั่งส้มตำหน่อยครับ
ได้ค่ะ รับอะไรกันบ้างคะ
ผมเอาตำปลาร้าครับเอาข้าวเหนียวด้วย นิวอะไรวะ
เอาแบบโต๊ะนู้นนะครับ
อะไรวะแคบหมูเหรอ
ใช่ค่ะ แคปหมูเบรกแตกเป็นเมนูพิเศษของร้านเราเลยนะ รับด้วยกันไหมคะ
เอาครับ แล้วก็เพิ่มข้าวเหนียวห่อหนึ่งด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
กัน คนข้างหลังตำรวจใช่ไหมวะ
เออเขาเห็นอยู่ยังจะถามอีก
งั้นก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน อย่าพูดอะไรไม่ดีออกไปล่ะ
ฉันไม่ใช่เด็กนะเว้ยรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด
กินให้อร่อยนะคะ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็เรียกได้เลย
เมื่อวันก่อนที่ฉันไปปล้นบ้านเสี่ยชัยมาฉั
ไอ้กัน แกจะพูดทำไมวะ ตำรวจนั่งอยู่ข้างหลังน่ะ
น แอบจิกนาฬิกาโรเล็กมาแบบ2 เรือนเว้ยขายได้เงิน เลย
ไอ้กัน นี่แกมาขอไม่ขายไม่แบ่งเงินฉันเหรอวะ
เออก็ส่วนแบ่งมันน้อยไม่พอใช้เว้ย
ตอนไปปล้นบ้านคุณนายแดงอ่ะฉันแอบเอาทองไปขายตั้ง5 บาท เอ้าแล้วฉันจะบอกมันทำไมวะเนี่ย
ไอ้เพื่อนชั่วแกก็หักหลังฉันเหมือนกัน
อย่าเสียงดังสิเว้ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นโจรหรอกอ้าว
แกบอกให้ฉันเบาและแกจะป่าประกาศทำไมวะ
นี่ นั่งไม่ลงแล้วเว้ยไอ้กัน แกบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกโกงอะไรฉันไปอีก
เพียบเลยเว้ย ฉันจิกหมดทุกบ้านทั้งบ้านเสี่ยปอนคุณนายนวลคุณลำดวนท้ายซอยบ้านป้าน้อยยายสีคุณยายน้อยขายเป็ดคุณเสม็ดขายไก่
ไอ้โง่ฉันได้เยอะแกอีกเว้ยทั้งบ้านผู้ใหญ่พงษ์คุณธงชัยคุณนายสมรคุณออนอนงเป็นล้าน <laughs> แก
ได้กันหลายบ้านเลยสินะเป็นโจรใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโจรปล้นเก่งมากด้วย
ของกลางอยู่เต็มบ้านเลยครับไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดู
ไม่ต้องหรอกสงสัยต้องไปคุยต่อที่โรงพักแล้วล่ะไป
ก็จะพูดทำไมวะไอ้นิว
แกแหละพูดก่อนอะ
โจรสมัยนี้ยอมมอบตัวกันแปลกๆแม่ค้าเดี๋ยวผมจัดการเสร็จผมมาจ่ายตังค์ให้นะ ไป
ผู้หญิงในรูปคือใครอะไอซ์
อ๋อ ลูกค้าที่ต้องไปเจอวันนี้
ส้มตำกับแคบหมูเบรกแตกได้แล้วค่ะ
โหน่ากินจังเลยค่ะแม่ค้าเนาะไอซ์
ใช่ งั้นไอซ์ขอประเดิมก่อนเลย
เออไอซ์ถ้าเป็นแค่ลูกค้าทำไมต้องส่องโปรไฟล์ด้วยอะ ว่ายังไงไอซ์ เขาถามว่าเป็นลูกค้าทำไมต้องส่องโปรไฟล์ด้วย
คนนี้คือกิ๊กใหม่เอง น่ารักขี้อ้อน ไม่เห็นเหมือนปีใหม่เลยสักนิด
ไอ้นี่แกนอกใจฉันเหรอ
ใช่แล้ว ฉันเบื่อผู้หญิงงี่เง่าแบบแก ฉันอยากได้ผู้หญิงมาเอาใจ
ไอ้
ใจเย็นก่อนปีใหม่ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
จะเป็นอะไรล่ะก็เป็นผู้ชายมักมากเจ้าชู้ส่วนฉัน
ปีใหม่ทำไม พูดมาสิ
ถ้าฉันรู้ว่าแกจะเลวแบบเนี้ยฉันไม่เลิกกับเสียมาคบกับแกหรอก
อะไรนะ นี่ปีใหม่เป็นเด็กเสี่ยมาก่อนเหรอ
เออฉันอุตส่าห์เลิกกับเสียมาคบแกแต่แกดันเฮงซวยเราเลิกกันฉันจะกลับไปหาเสีย
เฮ้ย จะเลิกกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงอะไอไม่ยอมนะ
งั้นก็ไปเลิกกับกิ๊กให้หมดก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
ไอเลิกไม่ได้หรอกเพราะน้องเขาน่ารัก โอ้ย จะพูดทำไมวะเนี่ย แม่ค้าคิดเงินด้วยครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะปล่อยไก่กันเองทำไมวะ
ที่แท้น้องปีใหม่ก็แอบมาคบไอ้หนุ่มหน้าตี๋นี่เอง สมน้ำหน้า
รับอะไรดีคะ ที่ร้านมีแคบหมูชื่อดังด้วยนะ
งั้นผมเอาตำปลาร้าแคบหมูเอากลับบ้านครับ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
ซื้อแคบหมูที่ไหนมาเนี่ยอร่อยจัง
ได้ยินร้านเขาดังเรื่องแคบหมูเลยซื้อมากินกับหน่องนี่แหละ
คิดถึงหน่องตลอดเลยนะสงสัยเดือนหน้าต้องออกรถใหม่ให้ซะแล้ว
ก็พี่มีหน่องคนเดียวไม่คิดถึงหน่องแล้วคิดถึงใครล่ะ
แหมปากหวานตลอดเลยนะ
ตอนนี้ไม่สะดวกแค่นี้ก่อนนะ
ใครหรอพี่ธุระเรื่องงานหรือเปล่าทำไมไม่คุยล่ะ
อ๋อไอ้กระพลมันโทรมาคุยเรื่องตึกที่ก่อสร้างที่ชลบุรี โทรมาไม่รู้จักเวลาเลยเนาะ
จ้ะ งั้นมากินกันต่อแล้วกัน เป็นอะไรอะพี่คันปากเหรอ
ใช่สงสัยยุงกัดอ่ะ
เออพี่ กำพลชื่อเหมือนเพื่อนสมัยเรียนเลยนะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่เว้ย คนที่โทรมาชื่อปีใหม่เป็นเด็กเก่าฉันตอนนี้มันหนีตามผู้ชายไปแล้วโทรมาเอาเนี่ย
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ แกแอบเลี้ยงเด็กเหรอ
ใช่จะให้ฉันอยู่กับเมียแก่ๆอย่างแกได้ยังไง เนี่ยฉันกำลังหาเด็กใหม่เพิ่มอยู่
นี่แกเอาเงินของฉันไปเลี้ยงต้อยเหรอ
ใช่เพราะแกโง่เอง แล้วจะพูดทำไมวะเนี่ย
ดีแล้วที่บอกกันตรงๆรถที่แกขับอยู่บัตรเครดิตที่เคยใช้เงินเดือนที่เคยได้ ไม่ต้องเอามันแล้วออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
น้องพี่ไม่อยากไปเลยน้องเป็นคนสำคัญของพี่นะ
คนสำคัญสำคัญยังไงพูดให้ดี
น้องคือถังข้าวสารทองคำของพี่ถ้าพี่ตกลงไปพี่สบายทั้งชาติเลย ปากพาซวยบอกเขาทำไมวะ
ไปซะได้ก็ดีแก่ก็แก่เกาะเป็นปิงอยู่ได้ วินี่ฉันพูดอะไรเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ผมเอาเหมือนเดิมนะครับ
ได้เลยค่ะนั่งรอสักครู่นะคะ
กินเยอะๆนะลูกเห็นเขาบอกว่าแคบหมูร้านนี้อร่อย
แล้วช่วงนี้แม่เป็นยังไงบ้างอ่ะดูผอมลงไปเยอะเลย
คนแก่ก็เป็นแบบนี้เหรอลูกกินน้อยนอนไม่หลับเป็นธรรมดา เห็นว่าช่วงนี้ทำกิจกรรมบ่อย ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องมาหาแม่ก็ได้ รอให้ปิดเทอมก่อน
ขอบคุณค่ะแม่ เขาว่าแคบหมูอร่อยใช่ไหมคะงั้นแม่ลองกินดูนะ
อร่อย อีฟก็ลองกินสิลูก อีฟ แม่กำลังมีปัญหา ถ้าอีฟเรียนต่อไม่จบปีนี้ แม่คงส่ง อีฟต่อไม่ไหวแล้วนะลูก
แม่ อีฟขอโทษนะ อีฟ drop เรียนอะ อีฟติดเที่ยวแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนเองค่ะ
แบบนี้แล้ว ลูกก็เรียนไม่จบสิ และแม่จะทำยังไงดี หมอเขาบอกว่าแม่เป็นมะเร็งระยะแรก
อะไรนะแม่ แล้วทำไมแม่ไม่บอกหนูอ่ะ ทำไมแม่ถึงยังส่งเงินให้หนูใช้ตลอดเลยอะ
แม่ไม่อยากให้อีฟคิดมากเรื่องแม่ จนเรียนไม่รู้เรื่อง แม่อยากให้ลูกตั้งใจเรียน
หนูขอโทษนะแม่ ที่หนูไม่เคยเห็นความหวังดีของแม่เลยอะ หนูจะกลับไปตั้งใจเรียนนะแม่ แล้วหนูก็จะทำพาร์ทไทม์ไปด้วย แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ
จริงเหรอลูก อีพูดจริงๆนะ
จริงค่ะแม่ แม่ต้องไปหาหมอรักษานะ มันแค่ระยะแรกเองอะหนูว่ามันต้องหายได้แน่ๆค่ะ
ได้ลูก แม่จะต้องอยู่ดูหนูรับปริญญาให้ได้เลย
กินข้าวกันเนาะ
กินกินลูกกิน
ขอนั่งด้วยคนนะคุณ มันซึ้งอ่ะ
ผมก็ด้วย
ดีเนาะคุณ ที่แม่ลูกเขาหันมาพูดความจริงกัน
ใช่ เศร้าจนฟ้าร้องไห้เป็นน้ำฝนเลย ร้านแม่ค้าน่าจะเป็นร้านแห่งการพูดความจริงแน่ๆเลยนะครับ ร้านนี้ก็แปลกเนาะกินแคบหมูทีไรพูดความจริงกันทุกที ทำไมฉันไม่เห็นพูดอะไรออกมาเลย นั่นน้ำอะไรอ่ะ
ก็น้ำมะนาวไงคะ
แล้วนั่นอะไรอ่ะน้ำดำๆ
ก็น้ำปลาร้าไงคะ ลูกค้าเขาสั่งส้มตำปลาร้า
เดี๋ยวแม่ค้า ผมขอดูจานหน่อย อ่ะ
วันนี้มาแปลกๆนะคะ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วแคบหมูนั่นน่ะแม่ค้าปรุงอะไรใส่อีกไหม
ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้ลูกค้าก่อนนะ
ก็ไม่เห็นใส่อะไรนี่หว่า หรือเป็นหมูพิเศษ บ้าไปแล้ว
ได้แล้วค่ะ ส้มตำแคบหมูเบรกแตก
น่ากินจังเลยค่ะ งั้นฉันขอลองเลยนะ
เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ กรอบมาก ถ้ามีคนมากินด้วยคงจะดี แม่ค้ารู้ไหม ฉันเหงามากเลยนะ ฉันมีแฟนทีไรก็เลิกกันทุกทีเลยอ่ะ
นั่นไง เริ่มพูดออกมาแล้ว เป็นเพราะว่าแคปหมูแน่ๆ
ฉันว่าคุณอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่มากกว่า
แต่บางคนฉันก็คิดว่าใช่แล้วนะคะ แต่สุดท้าย ก็มีเรื่องเลิกกันทุกทีเลย
น่าจะยังไม่ใช่เนื้อคู่มากกว่าค่ะ ฝืนกันไปยังไงก็เลิกกันอยู่ดี
ก็จริงค่ะ แต่พอไม่มีแฟนแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกเหงาๆอ่ะ
ความรักไม่ได้มาจากแฟนอย่างเดียวนะคะ มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเราอีก
จริงด้วย ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีเพื่อนที่รักหลายคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเตือน บางนา พวกแกอยู่ไหนอ่ะ ฉันมากินส้มตำ มากินกับฉันสิ
แม่ค้าผมถามจริงเหอะแคปหมูเนี่ยมันไม่ใช่แคปหมูธรรมดาใช่ไหม
ทำไมเหรอคะ มันอร่อยกว่าที่อื่นใช่ไหม
ผมรู้นะว่าใครที่กินแคปหมูนี้ไปอ่ะจะพูดความจริงออกมาคุณใส่อะไรไปในนี้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นสารที่ไม่ดีผมจับตัวคุณนะ
มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะคะ คุณตำรวจก็มากินออกจะบ่อย ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
เออไม่จริงอ่ะ ทำไมผมกินแล้วไม่เห็นพูดอะไรแปลกๆเหมือนลูกค้าคุณเลย
ไม่แปลกหรอกค่ะ ก็คุณน่ะเป็นคนดี ไม่คิดจะโกหกใครอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีอะไรจะพูดไง
นี่แสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแคปหมูเนี่ยมันไม่ใช่แคปหมูธรรมดา
ค่ะ นี่เป็นแคปหมูวิเศษ ใครกินแล้วจะต้องพูดความจริง
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ยแม่ค้า
ฉันกำลังกินแคปหมูอยู่นะ
ไม่น่าล่ะลูกค้าที่มากินร้านคุณถึงพูดอะไรออกมาเอง
มากินทุกวันเลยนะคะ คุณตำรวจ
กร้านนี้พิเศษนี่ครับนั่งอยู่ดีๆก็จับโจรได้ซะอีก
ชีวิตมีแต่งานเหรอคะ
ผมอยากทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นนะครับไม่มียาเสพติดไม่มีโจร
ความคิดดีจังเลยนะคะ อยากให้มีคุณตำรวจแบบนี้เยอะๆจัง
แม่ค้าก็น่ารักดีนะครับ ผมรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็แอบมองแม่ค้าทุกวันเลย
พูดจริงเหรอคะ
ผมเพิ่งกินแคบหมูไปนะคิดว่าผมพูดความจริงไหมล่ะ
คุณตำรวจก็